รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอทุ่งหัวช้าง กิจกรรมแหล่งเรียนรู้คู่ถิ่นทุ่งหัวช้าง วันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้คู่ถิ่นทุ่งหัวช้างประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้นักศึกษาสกรอำเภอทุ่งหัวช้างได้ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในพื้นที่อำเภอทุ่งหัวช้าง แลกเปลี่ยนความรู้ที่ได้จากการศึกษาแหล่งเรียนรู้ร่วมอนุรักษ์ภูมิปัญญาของชุมชน โดยมีนางอัศนีใหม่แก้วภูมิปัญญาด้านการย้อมสีผ้าธรรมชาติ เป็นวิทยากรให้ความรู้นะ ศูนย์การเรียนรู้ผ้าทอย้อมสีธรรมชาติบ้านไม้สลี ตำบลตะเคียนโปม อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน กิจกรรมชมรมคนลำพูนรักการอ่าน วันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมชมรมคนลำพูนรักการอ่านหัวข้อเรื่อง ภัยอันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อสร้างการรับรู้ให้นักศึกษาตระหนักถึงอันตรายของสารพิษในบุหรี่ไฟฟ้า ณ สอรอ ตำบลบ้านปวง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับเครือข่าย วันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน การระบายสีกระเป๋าผ้าและกิจกรรมส่งเสริมอาชีพระยะสั้น การทำบานาน่าช็อกโกแลต เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของตนเอง เสริมสร้างพัฒนาการเรียนรู้และแสดงความสามารถอย่างสร้างสรรค์ณ องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านปวง ตำบลบ้านปวง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชน บรรณารักษ์ร่วมกับครู กศน.ตำบล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านเพื่อพัฒนาทักษะ การเรียนรู้การทำตุ๊กตาถุงเท้าการบูน เพื่อเพิ่มช่องทางการประกอบอาชีพและสร้างรายได้ณ บ้านหนังสือชุมชนตำบลทุ่งหัวช้าง บ้านหนังสือชุมชนตะเคียนโปม และบ้านหนังสือชุมชนบ้านปวง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในสกรตำบล วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดกิจกรรมบริหารสมองสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อกระตุ้นทักษะความจำ สมาธิและฝึกความจำ ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคสมองเสื่อมให้กับผู้สูงอายุจากโรงเรียนสมวัยวิทยา ณ สกรตำบลทุ่งหัวช้าง กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรณารักษ์และครู กศน.ตำบลบ้านปวง จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านสุขภาพการออกกำลังกายด้วยยางยืด เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้แก่พ่อค้าแม่ค้าและผู้ที่สนใจณ ตลาดบ้านดอนมูล ตำบลบ้านปวง อำเภอทุ่งหัวช้าง จังหวัดลำพูน จบการนำเสนอ สวัสดีค่ะ